แต่หนูขอร้านข้าวมันไก่ของแม่ได้ไหมจ๊ะ
ไม่ได้นะแม่
ถ้าแม่ให้ร้านพี่วา แล้วพวกหนูล่ะ
ก็ที่พี่ขายข้าวมันไก่ตัดหน้าร้านฉันแบบนี้ไง
ไม่เห็นจะเกี่ยวเลยฝน ขายก็ขายคนละเมนู ลูกค้าเขาอยากกินอะไรก็ให้เขาเลือกเองสิ
พี่เข้า
แกก็ย้ายออกไปเองสิ
ไม่ได้ มรดกแม่ต้องเป็นของพี่
ฝันไปเหอะพี่วา มันต้องเป็นของหนู
ไม่ใช่ทั้งคู่นั่นแหละ ของหนูต่างหาก
อย่ามามั่วนะพี่ข้าว ฝนเป็นน้องเล็กสุด มันก็ต้องเป็นของฝนสิ
ฉันต้องได้ เพราะฉันเป็นพี่คนโต
แต่หนูเป็นน้องเล็กสุดยังไงหนูก็ต้องได้สิ
ฉันต้องได้สิ ฉันต้องใช้เงิน
พี่เอาอะไรมามั่นใจ
หยุด หยุดทะเลาะกันได้แล้ว แม่ไม่มีมรดกที่เป็นเงินทองให้พวกหนูหรอกนะ มีแต่สูตรข้าวมันไก่นี่แหละที่จะให้
ฮะ สูตรข้าวมันไก่
แม่ แต่พวกเราอยากได้เงินมากกว่านะ
แม่บอกแล้วไง ว่าแม่ไม่มีให้หรอก
แม่จ๊ะ หนูเป็นพี่คนโต เป็นที่พึ่งพิงให้น้องๆ แม่ไม่ให้เงินหนูก็ไม่เป็นไร แต่หนูขอร้านข้าวมันไก่ของแม่ได้ไหมจ๊ะ
ไม่ได้นะแม่ แบบนั้นพี่วาก็ได้เปรียบนะสิ เป็นที่พึ่งพิงให้น้องๆตัวเองยังตัวไม่รอดเลย
เบม แกพูดแบบนี้ได้ยังไง
แต่หนูเห็นด้วยกับพี่บีมนะ ถ้าแม่ให้ร้านพี่วา แล้วพวกหนูล่ะ
นั่นสิแม่ หนูไม่ยอมนะ ไม่ยอม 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 แม่ต้องยกร้านให้หนู ไม่ยอม ไม่ยอม
โอ๊
ไม่ยอม
ยพอพอ แม่ไม่ยกร้านให้ใครทั้งนั้นแหละ แต่แม่จะยกสูตรข้าวมันไก่ให้ไปเปิดร้านกันเอง และแม่ก็จะให้ทุนพวกหนูไปคนละก้อน แต่มันไม่มากหรอกนะ พวกหนูต้องจัดการเอาเอง ตกลงไหมลูก
ได้จ้ะแม่ หนูตกลง
ก็ได้แม่
แต่ว่ามัน
โอ้ย เอาไปเถอะฝน ตอนนี้พวกเราก็ตกงานกันอยู่ไม่ใช่หรอ
ก็ได้
โอ้ย ไม่มีลูกค้าเลยเนี่ยหายไปไหนกันหมด
ขอโทษนะครับ
ค่ะ
นี่ใช่ข้าวมันไก่ที่เป็นร้านลับหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ขายยังไงเหรอครับ
ธรรมดา50พิเศษ60จ้ะ
งั้นเอาพิเศษจานหนึ่งครับ
ได้จ้ะรอแป๊บนึงนะไปนั่งก่อน
โอเคครับ
กินเสร็จแล้วรีวิวให้ด้วยนะจ๊ะ
ครับ เก็บตังค์ด้วยครับแม่ค้า
จ้า60 บาทจ้ะ
ครับ นี่ครับ60 บาท
ขอบคุณค่ะ
ข้าวมันไก่อร่อยมากเลยนะครับ แต่เสียดายอะร้านหายากเกิน กว่าจะหาเจอผมเกินไม่ได้มากินละ
จ้าฝากบอกต่อหน่อยนะจ๊ะว่ามีร้านข้าวมันไก่อยู่ตรงนี้
ได้ครับ
ไว้มาอุดหนุนใหม่นะ ทำไมฉันต้องมาได้ที่ตรงนี้ด้วยเนี่ยทำเลไม่เห็นจะดีเลย พวกน้องๆได้ที่ดีกว่านี้แน่ เหลือตั้งเยอะร้านจะปิดอยู่แล้ว
โอ๊ย อะไรเนี่ย ทำไมขายยากขายเย็นแบบนี้ นี่ขายมาตั้งแต่เช้ายังไม่มีคนเลย ป่านนี้ คนอื่นคงขายดีกันหมดแล้วแน่ๆ
ข้าวมันไก่อบได้แล้วค่ะ ทานให้อร่อยนะคะ
ครับ
พี่ข้าว ทำแบบนี้มันจะเกินไปปะ
อะไรของแกอีกอะฝน
ยังจะมาถามอีกเหรอ ก็ที่พี่ขายข้าวมันไก่ตัดหน้าร้านฉันแบบนี้ไง
ไม่เห็นจะเกี่ยวเลยฝน ขายก็ขายคนละเมนู ลูกค้าเขาอยากกินอะไรก็ให้เขาเลือกเองสิ
พี่ข้าว พี่ย้ายไปขายที่อื่นเลยนะ อย่ามาขายใกล้ร้านฝน
เรื่องอะไรพี่ต้องย้าย ถ้าแกไม่พอใจ แกก็ย้ายออกไปเองสิ
ค่าข้าวอยู่นี่นะครับ คนจะกินข้าวไม่ยืนทะเลาะกันอยู่ได้
เอ้า คุณลูกค้า คุณลูกค้าจะไปไหนคะ กลับมาก่อนค่ะ โอ๊ย เป็นเพราะแกเลย ลูกค้าฉันหนีหมดแล้วเนี่ย
อะไร พี่อย่ามาโทษหนูนะ มันเป็นเพราะพี่นั่นแหละ
ทำไมฉันต้องมาเจอพวกแกด้วยเนี่ย
หนูก็ไม่ได้อยากเจอพี่ซะหน่อย
คอยดูนะ หนูจะฟ้องแม่
สวัสดีจ้ะแม่
ก็ฟ้องเลยสิ พี่ไม่ได้ผิดสักหน่อย
เป็นอะไรกันนักหนาเนี่ยลูก
แม่ หนูขายข้าวมันไก่ไม่ค่อยได้เลยอะแม่ น่าจะเป็นเพราะว่าทำเลไม่ดี
ส่วนหนูนะแม่ ลูกค้าไม่ค่อยมากินเลย หนูว่าจะลองเปลี่ยนสูตรใหม่ดู วิงแซ่บไม่น่า work อะ
หนูก็ขายไม่ออกเพราะพี่เข้ามาตั้งร้านตัดหน้าหนู
ฉันสิที่ต้องพูดว่าที่ฉันขายไม่ดีเพราะแกมาแล้วว่าที่ร้านฉันจนลูกค้าหนีหมด
ก็เพราะพี่แย่งลูกค้าหนูไง
อ๋อ ที่ร้านฉันไม่มีลูกค้าเพราะลูกค้าไปร้านพวกแกเองเหรอ
โอ๊ย นี่ถ้าร้านฉันทำเลดีแบบพวกแกนะ ฉันไม่มานั่งเถียงกันเรื่องไร้สาระแบบนี้หรอก
อย่ามั่นไปหน่อยเลยพี่วาพี่ก็
พอกันสักที ถ้าเป็นกันอยู่แบบนี้ ต่อให้ทำเลดี หรือมีลูกค้าเข้าร้าน ร้านก็อยู่ได้ไม่นานหรอก ยังไงก็เจ๊ง แม่จะบอกอะไรพวกหนูให้นะ อย่าโทษทุกอย่างจนลืมโทษตัวเองสิลูก ถ้าเรารู้ว่าปัญหาจริงๆของเราคืออะไร เราก็แค่ต้องแก้ไขให้มันถูกจุด ปล่อยวาง ลดอีโก้ของตัวเองลงบ้าง แล้วทุกอย่างก็จะค่อยๆดีขึ้นเอง เป็นพี่น้องกันต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เชื่อแม่นะลูก ลองคิดดูนะลูกว่าที่แม่พูดมันจริงหรือเปล่า จ้า ข้าวมันไก่เหรอ เอา2 กล่องใช่ไหมจ้าจ้าจ้าได้เลย เดี๋ยวทำให้นะ
อะไร ไม่เคยเห็นคนหิวหรือไง
พี่ให้ พี่ขอโทษนะฝน
ช่างมันเถอะ ลองชิมของฝนบ้าง
อืม ลองชิมฝีมือพี่ดู
อ่ะ ข้าวมันไก่แซ่บของหนูก็เด็ดนะ
อืม อร่อยจริงนะเนี่ย ลองชิมดูสิ
เห็นไหมหนูบอกแล้ว
พี่บีมขอชิมบ้างดิ
นี่แลกกันแลกกันเอามาเลย
ไก่ทอดหนูก็อร่อยนะ
ไหนเอามา
นี่
เอาไปเอาชิ้นน้อยๆไปเอาไป เห็นไหม
ของพี่วาก็อร่อยเหมือนกันแล้วเนี่ย ของใช่ไหม อ๋อ เอ้ย
ขโมย
หืม ทำอร่อยกันทุกคนแบบนี้ พี่ว่าถ้าเอาทั้งสี่เมนูมารวมกันให้ลูกค้าได้ลองกิน มันจะเป็นยังไงนะ น่าลองแฮะ
ความคิดดีนะพี่วา
ใช่ใช่ไอเดียนี้หนูซื้อ
หนูด้วยหนูด้วย สุดยอดเลยพี่วา
เริ่มเมื่อไหร่กันดี
พรุ่งนี้เลยไหม
ดี
น่าจะขายดีน่าดูเลยเนาะ
ใช่ใช่ พี่บีม ขอสูตรไก่วิงแซ่บเลยดิ
ไม่บอกจ้า
โอ้โหอะไรอ่ะกับน้องก็ห่วง
เอาแม่
ขอบคุณนะคะ ผลรับออเดอร์โต๊ะสองให้พี่หน่อย
จากพี่ข้าว สวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะคุณลูกค้า
เอาข้าวมันไก่สี่พี่น้องจานหนึ่งครับ
ได้ค่ะ ข้าวมันไก่สี่พี่น้องมาแล้วค่ะ ทานให้อร่อยนะคะ
โห วันนี้พวกเราได้กำไรเพียบเลยนะ ถ้าเราขายได้แบบนี้ทุกวัน พวกเรารวยแน่
เหนื่อยหน่อยแต่ก็คุ้มจริง
จริง อยากให้พรุ่งนี้แล้วอ่ะ อยากขายอีก
นี่เงิน พูดเยอะอะ
มีความสุขอะไรกันลูก
พวกเราดีใจนะแม่ ที่พวกเราทำสำเร็จแล้ว
แม่ดีใจกับพวกหนูด้วยนะ ภูมิใจในตัวพวกหนูมากๆ เก่งกันจริงๆ
ถ้าพวกเราไม่ได้แม่คอยสอนคอยเตือน พวกเราก็ไม่มีวันนี้หรอกจ้ะ
ใช่จ้ะแม่
พวกเราต้องขอบคุณแม่มากนะจ๊ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะ ขอกอดหน่อย
กอดด้วย พวกเรารู้ซึ้งถึงคุณค่าในสิ่งที่แม่มอบให้แล้วนะ ข้าวมันไก่สี่พี่น้อง มรดกชิ้นนี้ล้ำค่ายิ่งกว่าเงินทองอีกจ้ะแม่ กอดหนูด้วย
เอามากอดกันกอดกัน รักทุกคนรักทุกคน
พุบพุบโพโพพุบพุบโพโพฮิปโปยังหนูว่ายน้ำตามประสาลูกฮิปโป ที่ดื้อที่ซนกระโจนลงขี้โคลนกระเด็นกระดอนดำไปจับปู ใครใครก็รู้